อัพอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เอาใจคุณสาวๆนะคะ ที่อายุ สี่สิบ อัพบวกบวกบวกนะคะ ส่วนผสมของเขานะคะ ก็มีอยู่แค่ สอง ตัวเท่านั้นเอง นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ สวยสุขภาพดีกับต้อยวาไรตี้ สี่สิบ อัพนะคะ เจอกันอีกแล้วสำหรับวันนี้ วันนี้มีสูตรดีๆมาฝากสำหรับสาวที่อายุ สี่สิบ อัพบวกบวกบวกนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแห้ง ผิวขาดความชุ่มชื้น ผิวมีริ้วรอยง่าย เพราะว่าสำหรับสาวๆแบบเรานะคะ อายุ สี่สิบ อัพแบบนี้ ค่อนข้างที่จะมีการขาดคอลลาเจนที่ลดน้อยถอยลงถอยลงนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ซึ่งสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่สำหรับสาวผิวแห้ง มีส่วนผสมแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย กล้วยหอมจ้า ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะนี่ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ซื้อที่เซเว่นได้เลย หรือว่าใครมียี่ห้ออื่น ก็สามารถใช้ได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นการขั้นตอนในการเตรียมนะคะ ว่าเราทำยังไงไปดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็เตรียมเครื่องปั่นก่อนนะคะ แล้วก็ปอกกล้วยเลยจ้า สักครึ่งผลก็พอนะคะใครไม่มีเครื่องบดนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ช้อนบดๆให้มันละเอียดก็พอค่ะ เพราะกล้วยค่อนข้างที่จะละเอียดได้ง่าย อันนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาปั่นได้เลยจ้ะเมื่อละเอียดแล้วนะคะ ก็เทใส่ถ้วยเลยจ้า ก็จะได้มาเนื้อเนียนๆละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพอกหน้ากันจ้า เมื่อทำส่วนผสมกล้วยและน้ำมันมะพร้าวเข้ากันดีแล้วนะจ๊ะทุกคนเราก็นำมาพอกหน้าของเราได้เลยนะคะ พอกให้ทั่วใบหน้าของเราได้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถที่จะพอกทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะคะ ซึ่งกล้วยเขามีประสิทธิภาพในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอย ลดการสร้างเม็ดสีผิว ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดฝ้าและกระจุดด่างดำด้วยจ้ะ ส่วนน้ำมันมะพร้าวนะคะสรรพคุณบอกได้เลยว่าเวอร์วังลังการมากนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเขาจะช่วยในเรื่องของการ ปกป้องผิวพรรณจากแสงแดดลมฝุ่นละอองนะคะ และอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงและซ่อมแซมเซลล์ของเรานะคะ ฟื้นฟูเซลล์ผิวหน้าให้แข็งแรงกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ สูตรนี้สามารถพอกได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะจ๊ะ สำหรับใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ ความสวยความงามก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เจด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า